นมเต็มเป๊กเลยค่ะ
เต็มแค่ฐาน
เต็มเลยค่ะ เต็ม เต็มแก้วค่ะ เต็มแก้ว อ่า นั่นแหละค่ะ
ไม่รู้
ยังค่ะ <chuckles>
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ช่วยเป็นกำลังใจแล้วกัน
อ่า แบบนั้นเลยค่ะ อันนี้คือใส่ถุง เสร็จแล้ว วางไว้แล้วก็ทำชาไทย ชาไทยจะเป็นน้ำตาลสอง